ศึกโซนท้ายตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษวัตฟอร์ดเจอนอริชซิตี้ใครจะเก็บชัยไปได้สามารถติดตามได้ในคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ ช่อง LSM99 Livescore วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า เราจะไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ วัตฟอร์ดเจอนอริชซิตี้ครับ คู่นี้แข่งตีสามนะครับ สนามก็วิคาเรนโรสนะครับ ก็เคยเจอมา สามสิบ เกมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เสมอ สี่ เจ้าบ้านชนะ สิบหก ส่วนนอริชซิตี้ชนะ สิบ นะครับ หก เกมหลังนอริชซิตี้ก็ดีขึ้นมานะ สาม เกมหลังเก็บชัยได้ สอง เกม แต่ก็แพ้ถึง สี่ เกมใน หก เกมหลังนะครับส่วนวัตฟอร์ด หก เกมหลังเก็บชัยไม่ได้เลยครับ รวมแล้วถึง แปด เกมนะครับ นะ และ หก เกมหลังเสมอเกมเดียวนะ วัตฟอร์ดแพ้ต่อกัน สี่ เกมในบ้านแล้วนะครับ ขนาดเปลี่ยนโค้ชก็ยังไม่ไหว มันไม่พอไงนะนักเตะมันมาตรฐานมันต้องแบบสูงกว่านี้ครับ มาตรฐานพรีเมียร์ลีกมันสูงแล้วนะฮะ เจอกันมาวัตฟอร์ด สามหนึ่ง หนึ่งศูนย์ วัตฟอร์ด หนึ่งศูนย์ วัตฟอร์ด สองหนึ่ง วัตฟอร์ด สองศูนย์ แล้วเป็นนอริชซิตี้เก็บชัยได้เกมเดียว หก เกมหลังนะครับ ที่เหลือเสร็จวัตฟอร์ดหมดเลย แต่ฟอร์มไม่ดีนะ มาดูตัวคีย์หกคนแรกกันหน่อย เป็น เอ็ม เอล นะ โบนาเวนทูล่านะครับ ก็ สิบแปดนัดแปดประตู ใช้ได้ พวกนี้กลับมาเล่นแอฟริกันใช้คัพหมดแน่ๆเลยเนี่ย <laughs> เนี่ย อิสมาอิลาซาเนี่ย กลับไปแน่ๆเลย เหลือที่ใคร โจโชคิง ห้าประตู เปโดเจ้านะ เจ้าเปโด สิบสี่นัดสองประตู เสร็จอีกอะนะ นอริชซิตี้ ไม่มีตัวแอฟริกันเลย สบายๆครับ วันนี้ลงได้หมด ติโมปุกกี้นะฮะ ก็ยิงรวมกันสิบลูก โอ้โห แม่ง ยิงกันไม่ค่อยเยอะนะ บอลท้ายตารางนะ มาเจอกันก็น่าสนุกนะต้องการแต้มทั้งคู่อยู่แล้ว สกอร์สูงสองลูกครึ่งอ่ะ กดต่ำแล้วกัน เจ้าบ้านต่อครึ่งลูกใช่ไหม เอาดูปอปอนะ ดูปอปอก็พอเชียร์วัตฟอร์ดหน่อย ราคาเจ้าบ้านไหลลงนะ เออ ขอดูราคาหน่อย เสมอไม่ไหวน้อยไป ปอปอเจ้าบ้านแล้วกันนะ ชอบนอริชนะ เพราะวัตฟอร์ดวันนี้ขาดตัวหลักนะ อืม ก็มองว่าในบ้านน่าจะเก็บชัยได้อะ ก็เชื่อว่าวัตฟอร์ดแล้วกันเนาะ ในบ้านแล้วกันนะ โอเค สถิติเจอกันมามันดีมากนะ ไม่เคยห้าเกมหลังไม่เคยแพ้เก็บชัยทั้งหมดนะ แต่แค่ฟอร์มช่วงหลังวัตฟอร์ดไม่ดีนะ อาจจะกลับมาเก็บชัยได้วันนี้นะ อืม เจอนอริชด้วยนะ ไม่แข็งมากนะ สามแต้มจะไปไหนนะ ก็เชียร์วัตฟอร์ดแล้วกันคู่แรก ส่วนคู่ที่สองเราจะไปที่ฟุตบอลสกอตติชคัพนะฮะ สกอตแลนด์นะ เป็นกลาสโกว์เรนเจอร์นะ เจอสเตอร์ลิงนะฮะ ก็คู่นี้แข่งตีสองสี่สิบห้า เคยเจอมาสี่เกมตั้งแต่ปีสองพันสิบสอง เสมอสอง เจ้าบ้านชนะหนึ่ง แล้วก็ทีมเยือนชนะหนึ่งนะเออสู้ได้นี่หว่านะฮะ หกเกมหลังทีมเยือนชนะเกมเดียวแพ้สี่เสมอหนึ่งนะ ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนกลาสโกว์เรนเจอร์ หกเกมหลังไม่แพ้ใครเลยเก็บชัยถึงสี่เกมแล้วก็เสมอสองนะเออ เจอกันมาก็ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง เรนเจอร์ สองศูนย์ ถือว่าใกล้เคียงสูสีกันนะ ขอดูราคาน้ำคู่นี้นิดนึง เปิดมาสี่ลูกบอลแม่งต่างชั้นกันนะ มีโอกาสที่จะยิงสูงได้เหมือนกันกดสูงแล้วกันนะครับ เรนเจอร์ต่อสามลูกควบอ่ะก็ต้องอยู่เรนเจอร์นะผมไม่เคยเห็นฟอร์มนะสเตอร์ลิงอะไรอัลเบียนเนี่ยนะ เจ้าบ้านขาดอยู่แล้วนะบอลแม่งสกอตแลนด์มันมาตรฐานมันต่างกันมากนะก็คนละลีกนะสามลูกครึ่งก็ได้มาอ่ะเนี่ยมา <laughs> ก็ดูฟอร์มนี้แหละนะเดี๋ยวดูสถิติดูอะไรก็ได้นะก็ยังพอเดาทางได้ว่าเกมรุกเป็นไงของบอลดีไหมจ่ายบอลโอเคไหมเรนเจอร์นะก็เชื่อว่าบอลมาตรฐานเหนือกว่านะ น่าจะเก็บชัยไปได้คู่นี้ฟุตบอลสกอตแลนด์ เอฟ เอ คัพนะฮะจัดเลยที่เรนเจอร์นะครับก็ทีเด็ดสองตัวคู่แรกอยู่วัตฟอร์ดนะเดบ้านะครับบอล โซนท้ายตารางครับสนุกแน่นอนคืนนี้นะครับน่าจะเก็บสามแต้มได้นะส่วนคู่ที่สองก็มาฟุตบอลสกอตแลนด์ เอฟ เอ คัพนะคิดว่าเรนเจอร์น่าใช้มาตรฐานนักเตะที่เหนือชั้นกว่าเก็บชัยไปได้นะครับสามลูกครึ่งก็แพงพอสมควรนะไม่เคยเห็นความสเตอร์ลิงเหมือนกันนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวเราดูสถิติกันนะฮะสนใจนะครับดูบอลฟรีเชียร์บอลแบบนี้ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้เลยนะครับค่าน้ำดีที่สุดในประเทศแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ท่านดูบอลได้สนุกเฮงๆกันด้วยสวัสดีครับ